ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับนะคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการพยากรณ์ดวงดาวตั้งแต่ดาวพระอาทิตย์นะครับไปจนถึงดาวพระเกตเลยค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ เราจะมีการเปิดคอร์สใหม่ในวันที่ สอง กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมีการสอนทั้งภาคเบื้องต้น นะครับนะจะอยู่ที่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา แล้วเราจะมีการสอนภาคพยากรณ์สำหรับคนที่มีพื้นฐานนะครับก็จะอยู่ที่ เก้าโมงเช้านะครับไปจนถึง สิบเอ็ดโมงเช้านะเราจะมีการเรียนการสอนได้ทั้งที่นะครับห้องเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดานะถ้าท่านใดมี เวลาว่างก็สะดวกมาได้สำหรับท่านที่ไม่มีเวลา นะครับก็สามารถเรียนทางออนไลน์ได้นะและสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาแบบมากๆนะครับลงทะเบียนไว้แล้วมาเรียนย้อนหลังได้นะครับเราจะมีวิดีโอการเรียนการสอนบันทึกย้อนหลังให้ทบทวนได้นะทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลท่านใดที่นะครับมาเรียนแล้วนะช่วงไหนขาดเขิดอะไรยังไงก็นะครับเรามีบันทึกย้อนหลังให้นะครับก็สามารถเรียนได้เดือนละ หนึ่งพัน นะครับนะภาคพยากรณ์ หนึ่งพัน ภาคเบื้องต้น หนึ่งพัน นะครับเรียนทุกวันเสาร์นะก็จะมีนะครับอาจารย์สอนก็คือมีอาจารย์นะครับนะอาจารย์เกตเก้านะครับแล้วก็จะมีอาจารย์เปิ้ล นะครับสอนแล้วก็จะมีอาจารย์วิทูลเนี่ยเป็นอุปนายกนะครับนะเป็นอำนวยการสอนสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ก็แอดไลน์นะครับข้างล่างนี้ได้เลยนะครับนะแล้วก็ ติดต่อกับอาจารย์เปิ้ลนะครับเรื่องรายละเอียดได้เลยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะ ชาวราศีพิจิกจะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระอังคารนะ เราจะเรียกว่าตนุนะครับดาวพระอังคารเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนของเดือนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของภพนั้นเรือนนั้นเกิดเหตุอะไรยังไงก็ต้องอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับนะครับนะก็จะเป็นการออกคำพยากรณ์ที่สมบูรณ์เฉพาะดวงของคุณคนเดียวนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพอลินะอลิเนี่ยแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจศัตรูนะครับนะถ้ามุมดีก็แปลว่าการพัฒนาตน นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชาวราศีพิจิกตอนนี้ตนุรักของเราเนี่ยอยู่ไปในจุดที่ดีนะอยู่ในราศีกันเราจะเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของราภะ นะความหมายก็คือว่าเราเองไปอยู่ในเรือนโชคลาภ นะครับไปอยู่ในเรือนโอกาส นะครับไปอยู่ในเรือนที่เอาเป็นว่าดีแล้วกันนะเพราะราภะเนี่ยเป็นเรือนที่นะครับค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่คนเขาปรารถนานะจะได้อะไรมาแบบฟุกๆนะครับหรือได้อะไรมาแบบโชคดีไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะเอาเป็นว่าตนุรักตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในราภะผมถือว่าอันเนี้ยดีเยี่ยมดีงามแบบสุดๆนะอันนี้ยินดีด้วยเลยนะครับนะถือว่าเป็นคนที่โชคดีอ้าวตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดี นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทักษะที่ไม่ดีเป็นการกินีเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามีปัญหาหรือมีข้อพิพาทนะครับนะที่เกี่ยวกับเรื่องของลาภผลเนี่ยเขาเรียกว่าอรินะครับไปอยู่ในเรือนของลาภะ นะอริเนี่ยก็แปลว่าอุปสรรค นะลาภะก็แปลว่าโชคลาภก็ถูกคนขัดลาภนะครับหรือมีปัญหากันเกี่ยวเรื่องของรายได้เกี่ยวกับในเรื่องของโอกาสเกี่ยวเรื่องของสิ่งที่ปรารถนานะครับอันนี้ก็จะมีปัญหานะถ้าบังเอิญนะครับดาวพระอังคารของเราเป็นการกินีจรแต่ว่ามันจะหนักไม่หนักหรือยังไงเนี่ยต้องดูที่ว่าในพื้นดวงในราศีกันเนี่ยเรามีดาวอะไรตั้งรับถ้ามีดาวเจ้าเรือนอริมรณะวินาศหรือการกินีเดิมเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าจะมีปัญหาแน่นอนนะครับนะแต่ถ้าไม่ได้เจอเลยก็ไม่มีปัญหายิ่งเป็นเรือนว่างเปล่านี่ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับนะอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะเอาละนะครับดาวพระอังคารเนี่ยที่สถิตนะอยู่ในราศีกัน นะครับนะ ก็จะเป็นในช่วงของนะครับวันที่หนึ่งนะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะวันที่หนึ่งเนี่ยเสวยโจโรเลิกนะครับวันที่สองถึงยี่สิบสองเนี่ยเข้าภูมิปโรฤกษ์แห่งความมั่นคงนะจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นก็ถือว่าดีนะครับนะวันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่สามสิบเนี่ยเข้าเทสาตีอันนี้ก็จะเป็นฤกษ์เกี่ยวกับในเรื่องของคนหมู่มากพบปะผู้คนอ่านะวันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับจะเข้านวังปุเอกอยากจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นเนี่ยถือว่ามีโอกาสจะสำเร็จที่สุดนะครับในช่วงของเดือนนี้เลยนะครับนะอยากจะทำอะไรก็สามารถบริหารจัดการได้เลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เนี่ยเราจะเรียกว่าภพนะครับการงานหรือเรียกว่าภพกรรมะนะครับในศัพท์โหรเนี่ย การงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตอะไรที่เกี่ยวข้องกับเราในช่วงนี้นะครับนะก็ต้องบอกว่าณตอนนี้เลยนะดาวพระอาทิตย์เนี่ยสถิตอยู่ในราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับเป็นเกษตราธิบดีคำว่าเกษตรเนี่ยแปลว่ามั่นคงถาวร นะครับก็ส่งผลนะครับให้ชาวราศีพิจิก นะครับประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานนะถ้ามีดาวที่ดีมีทักษะที่ดีไม่สัมพันธ์อริมรณะวินาศก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าจะประสบผลสำเร็จเรื่องงานนะบางคนไปสมัครงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งาน นะครับบางคนคิดหมายอยากจะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะเคยโดนขัดแข้งขัดขามาตลอดตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จเรื่องงานเพราะวิถีชีวิตของเราจะเป็นช่วงที่นะครับประสบผลสำเร็จนะครับนะส่วนหนึ่งก็มาจากดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคแล้วและที่สำคัญตัวเราเนี่ยโชคดี นะทีนี้ชาวราศีพิจิกเนี่ยก็จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานหารายได้สองรายได้สามการงานหรือพฤติกรรมหรือการกระทำอะไรก็สุดแท้นะครับมีโอกาสนะครับไปในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวเรื่องของโชคลาภโอกาสรายได้สองรายได้สามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชาวราศีพิจิกช่วงนี้ถ้ามีความสามารถนะรับจ็อบนอกทำอะไรยังไงช่วงนี้จะเนื้อหอมมากเลยนะครับนะถือว่าปังปุริเยเลยนะครับนะถือว่าดีนะดาวพระอาทิตย์นะครับที่สถิตอยู่ในราศีสิงห์ หนึ่งถึงสิบสามเนี่ยเข้าฤกษ์เศรษฐีใหญ่เลยนะเขาเรียกว่าฤกษ์มหัทโนแห่งฤกษ์จะทำอะไรยังไงช่วงนั้นนะครับรายได้จะดีนะครับนะวันที่สิบสี่จนถึงวันที่สิบเจ็ดเข้าโจโลฤกษ์อาจจะต้องวางแผนนิดนึงนะครับเพราะฤกษ์นี้เป็นฤกษ์ฉลาดเป็นฤกษ์วางแผนเป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันนะครับนะจุดที่ต้องระมัดระวังก็จะมีแค่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามเท่านั้นเองที่เราเข้านวังพิษนะครับแค่นั้นเองนะถือว่าโอเคนะถือว่าดีเลยนะครับหลังจากนั้นท่านก็จะยกย้ายราศีนะครับนะเข้ามาอยู่ในราศีกัน นะครับในวันที่สิบแปดไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสี่ห้าสิบเก้านาที นะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการงานไปอยู่ในเรือนของลาภะแล้วที่สำคัญถึงตัวเราก็แสดงว่าจะเป็นช่วงที่เราประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของงานเกี่ยวเรื่องของโชคลาภนะครับเกี่ยวเรื่องของ เอ่อสิ่งที่เราปรารถนานะครับนะก็คือพูดง่ายๆว่าเรื่องงานนะเรามีโอกาสที่ประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับนะประสบผลสำเร็จทุกเรื่องเอางี้ละกันนะครับวิถีชีวิตก็จะราบรื่นนะครับจะเป็นช่วงที่เราโชคดีอันเนี้ย อันเนี้ยยินดีด้วยเลยนะครับนะถือว่า ออกมาสองดาวแล้วดีทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์นะครับหรือเป็นดาวพระอังคารนะก็ยินดีกับชาวราศีพิจิกนะครับที่ประสบผลสำเร็จนะครับเรื่องงานเรื่องตัวเองมีโชคมีลาภนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับที่สถิตอยู่ในราศีกันสิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดเข้าโจโลฤกษ์เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขัน นะยี่สิบแปดจนถึงสิ้นเดือนเลยเข้าฤกษ์ดีและฤกษ์ภูมิปโรฤกษ์แห่งความมั่นคงจุดที่ให้คุณในชีวิตของเดือนนี้แล้วกันนะนะครับก็คือในช่วงของวันที่ยี่สิบเอ็ดไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับเกี่ยวเรื่องของการงานอยากทำอะไรยังไงช่วงนี้ถือว่าเฮงนะครับเอาละต่อไป เรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับดาวพระพุธนี่ก็ไม่น้อยหน้านะดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีกันนะครับเราจะเรียกว่าภพราภะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสด นะครับราบรื่นสะดวกโยธินอะไรที่มันง่ายๆเนี่ยนะครับถือว่าโอเค อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพมรณะ อ่ามรณะอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานนะครับความพลัดพรากนะโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพนะความวิตกกังวลความเศร้าโศกเสียใจอ่านะครับอันนี้เราเรียกว่าภพมรณะนะเอาดีก่อนดาวเจ้าเรือนลาภะไปสถิตอยู่ในราศีสิงห์ นะครับ เราจะเรียกว่านะครับลาภะไปกัมมะคำว่าลาภะก็แปลว่าง่ายๆราบรื่นรายได้สองรายได้สามนะกัมมะก็แปลว่าการงานก็แสดงว่านะครับจะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยการงานราบรื่นการงานประสบผลสำเร็จดีนะครับมีรายได้สองมีรายได้สามเพิ่มมากขึ้นวิถีชีวิตเป็นช่วงที่เราโชคดีมีโอกาสต่างๆนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราเนื้อหอมเลยเกี่ยวเรื่องของการงานอันนี้ถือว่าถือว่าดีแล้วก็งานเยอะงานมากงานดกด้วยอันนี้ก็ปังปุริเยเลยนะครับและดาวพระพุธเองเนี่ยนะอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยได้ตำแหน่งที่งดงามมากนะครับได้ตำแหน่งราชาโชคพูดอะไรคนก็เชื่อนะแล้วก็ทำตามอย่างนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรพูดดุดันพูดแล้วสร้างแรงบันดาลใจให้คนได้นะ ดาวพุธได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขอีกนะครับกำลังจะเป็นใหญ่โอ้โหนะสามตำแหน่งนี้อิ่มอรไทยเลยนะครับก็ถือว่าปังปุริเยเลยนะครับนะถือว่าดีไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะแต่ถ้าบังเอิญเรามีดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีจรนะครับ ก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนมรณะจะมาแทนนะ มรณะกัมมะคำว่ามรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจกัมมะก็แปลว่าวิถีชีวิตอาจจะมี เรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นกับวิถีชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวนะครับเรื่องวิถีชีวิตในลักษณะต่างๆนะครับเกิดเรื่องความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังอะไรก็ว่ากันไป นะครับรวมทั้งเรื่องสุขภาพด้วยนะครับมรณะกัมมะเนี่ยอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องลุ้นนะว่าดาวเสาร์ที่เล็งมาเนี่ยเป็นกาลกินีไหม นะถ้าเล็งมาก็มีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายนะครับได้เช่นกันนะแต่ถามว่ามันจะหนักหนาสาหัสไหมมันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับนะก็เพราะดาวคู่นี้เนี่ยนะครับดาวเสาร์กับดาวพุธเนี่ยนะครับเขาเป็นคู่สมพลกันก็ไม่ค่อยให้ผลรุนแรงสักเท่าไหร่นะครับนะน้อยดาวนักนะครับที่ดาวเสาร์ส่งกระแสแล้วจะ ไม่ทำร้ายนะมีไม่กี่ดวงนะครับนะ ดาวพระเสาร์นะครับนะซึ่งเป็นดาวโทษทุกข์ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับนะอ่ะเรามาดูตรงนี้นะมรณกรรมะนะครับก็พยายามอย่าประมาทนะครับดูแลตัวเองถ้าเหนื่อยทำงานก็พักแค่นั้นเองถ้าเป็นกาลกินีนะนะครับแล้วก็ หาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะถ้าบังเอิญเป็นกาลกินีนะก็จะช่วยได้เพราะดาวพุธเป็นดาวเล็กไม่ได้ดาว นะครับใหญ่สักเท่าไหร่นะครับท่านใช้เวลาโคจรก็แค่สามสิบ วันวันละหนึ่งองศานะถ้าไม่มีการเดินวิกลจริตนะนะครับนะก็ถือว่าโอเคและดาวเนี่ยเข้มแข็งดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขาแลกบ้านกันอยู่เขาเรียกว่าอนุเกษตรสลับเรือนก็ถือว่าเข้มแข็งก็ถือว่าดาวพุธเนี่ยให้คุณนะครับเรื่องงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะดาวพระพุธนะครับที่อยู่ในราศีสิงห์หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยเข้าทลิตโทแปลว่าเลิกเข้าหานะเลิกขอนะจะทำอะไรให้สำเร็จก็ต้องเข้าไปคุยเข้าไปเจรจาหน่อยนะครับวันที่สิบหกถึงยี่สิบสี่เนี่ยเขาเลิกดีและเลิกเศรษฐีใหญ่นะช่วงนั้นจะทำอะไรราบรื่นหน่อยนะครับยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าเลิกโจโลเลิกโจรนะเขาเรียกนะเป็นเลิกต่อสู้แข่งขันวางแผนนะจุดที่ให้คุณนะครับนะก็คือจะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบสามนะครับถึงวันที่ยี่สิบสี่นะอันนี้ถือว่าให้คุณเลยเกี่ยวเรื่องของโชคลาภเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับก็ยินดีด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ย้ายมาปลายๆแล้วนะครับย้ายเข้ามา ในราศีกันเนี่ยยกย้ายราศีละนะครับในวันที่ยี่สิบแปดนะจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีห้ายี่สิบเอ็ดนะเข้ามาก็เสวยโจโรเลิกนะครับก็ถือว่ากลับบ้านตัวเองเป็นเกษตรก็ถือว่าให้คุณนะครับเกี่ยวเรื่องงานเกี่ยวเรื่องอะไรก็ถือว่าปังปุริเยอยู่นะครับถือว่าดีนะเอาละต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินรายได้กระแสเงินสด นะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเนี่ยเราเรียกว่าไอเดียจินตนาการบุตรหลานลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชาความสดใสร่าเริงนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับยังคงอยู่ในราศีเมษนะครับก็ยังคงมีปัญหาเรื่องของการเงินเงินหมดไปกับ เรื่องของภาระหน้าที่อะไรต่างๆนะอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเรามีดาวอะไรตั้งรับนะถ้าเรามีดาวที่ไม่ค่อยจะดีก็จะเสียหายเรื่องนั้นเยอะหน่อย นะแต่ถ้าเกิดเป็นเรือนว่างเปล่าก็โดนแค่ภพเรือนก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรแต่ที่แน่ๆครับดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในเรือนอริเนี่ย นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของการเงินจะจับจะจ่ายจะใช้สอยอะไรยังไงก็ต้องมีการวางแผนนิดนึง นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราแปลวิกฤตเป็นโอกาสนะครับนะดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยนะครับก็คือเงินจะเกิดจากการใช้ความรู้ความสามารถความชำนาญการพิเศษของเรา นะครับนะในการหาเงินหาทองนะครับจะเป็นในลักษณะที่ว่าใช้ความรู้นะจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยใช้เงินต่อเงินอ่ะ นะบางทีใช้เงินไปทุ่มอะไรเงี้ยมันจะอาจจะมีปัญหานะครับแต่แน่นอนครับการที่ดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของเสียของซ่อมเข้าไปแก้ไขปัญหามากกว่านะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนะอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับนะ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาย้ำนะว่าไม่ควรลงทุน ดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในเรือนอริ นะครับแปลว่าลงทุนเสี่ยงโชคเก็งกำไรหวยหุ้น นะครับหรือ บิตคอยบิตคับหรือสกุลเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็เก็งกำไรก็จะอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะเว้นแต่ว่าเราเป็นคนที่เป็นผู้มีชำนาญการจริงๆอ่ะวิเคราะห์อะไรเงี้ยนะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาววิเคราะห์แยกแยะเป็นดาวตรรกะ นะถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ถูกมันก็ไม่มีปัญหาแต่บังเอิญเนี่ยบางทีเราอาจจะเป็นผู้ชำนาญนะเราอาจจะเป็นคนเก่งนะ เมื่อก่อนเนี่ยแทงสวนเราได้เราได้เราได้แต่ตอนนี้แทงสวนโดนโดนโดนหมดเลยนะ นะคือแนะนำว่าตามคนที่ดวงดีดีกว่านะถ้าเกิดรักที่จะเล่นรักที่จะลงทุนนะนะคนไหนที่ดวงเฮงคนไหนที่ถูกบ่อยๆอ่ะบางทีมันขานความรู้สึกเราเหมือนกันนะ นะครับเราก็ต้องตามเขาอะเพราะว่าปีนี้ดาวพฤหัสหลอกเรา นะเพราะดาวเจ้าเรือนปุตตะตกอริเนี่ย นะจะเคยมั่นใจจะเคยทำได้เนี่ยมันจะมันจะผิดเพี้ยนไปหมดเลยมันจะมีอะไรมาดลจิตดลใจเอ๊ะนะจากที่มันจะได้ได้อยู่แล้วมาเอ๊ะให้เราแทงตรงข้ามทำให้เราไปอะไรประมาณนี้ออกแนวนี้เลยนะมันเหมือนแบบเจ้ากรรมนายเวรมายุ่งวุ่นวายกับเราด้วยเลยนะครับนะก็ต้องระมัดระวังนะครับนะแล้วดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในอริอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันจะมีปัญหารุมเร้าเข้ามาทำให้ปวดหัวยุ่งยุ่งเรื่องบุตรหลานลูกหลานด้วยนะเรื่อง ความคึกคะนองด้วยเรื่องของการอยากเสี่ยงอยากลองดูโอ้โหนี่มันออกเยอะเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้หน่อยนะครับระมัดระวังไว้หน่อยนะอ่ะนะครับดาวพฤหัสนะครับที่สถิตอยู่ในราศีเมษนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสามสิบเลยยังคงเข้าฤกษ์ดีอยู่นะเข้ามาหันธโนแห่งฤกษ์แต่ว่าเอาละท่านดาวท่านเดินถอยหลังก็ส่งผลให้ล่าช้าบ้างในบางเรื่องนะครับนะตามภพนั้นเรือนนั้นก็ว่ากันไปนะอ่ะต่อไปเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับอันนี้ก็ถือว่าถือว่าดีนะ นะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากราศีตุลนะภพวินาศแปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะไม่ชัดเจนต่างถิ่นแดนไกล นะครับความเสียหายต่างๆด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ดาวพระศุกร์เดินดีนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเสวยสมโนฤกษ์เลย นะเขาเรียกว่าฤกษ์นักบวชอะฤกษ์ใจดีนะแต่ก็ติดตียางพิษทั้งเดือนเลยนะ นะก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือน ปัตตนิเนี่ยเวลาไปอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยเอาละในมุมดีก็คือว่าได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาดีนะถ้าเป็นในเรื่องของคู่ครองก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจคนที่มีเสน่ห์คนที่มีความเพียบพร้อมมีทั้งเงินมีทั้งการศึกษามีทั้งอะไรประมาณนี้ นะแต่ก็อาจจะแบบว่ายังยึกยักยึกยักกันอยู่เนาะเพราะว่าดาวเองเนี่ยยังคงติดพิษอยู่นะก็ยังไม่ค่อยจะนะครับให้คุณสักเท่าไหร่ นะครับนะแต่ก็ถือว่าเอาละเจอคนถูกใจถ้าเป็นทักษะที่ดีนะครับแล้วไม่มีดาวอะไรมาตัดทอนเนี่ยก็ถือว่าสามารถประสบผลสำเร็จได้ในเรื่องของความรักความชื่นใจอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าเกิดบังเอิญเหลือเกินดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นกาลกินีเนี่ยอันนี้ถูกหลอกละนะดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยแล้วมาแบบ มาแบบ คู่สัญญาด้วยเนี่ยอ่ะบางทีทำธุรกิจธุรกรรมเราดูแล้วเฮ้ยเขาหน้าที่การงานดีตำแหน่งใหญ่โตนู่นนี่นั่นให้เรา support ให้เราจ่ายไปก่อน อย่าเลยนะถ้าดาวพระศุกร์คุณเป็นกาลกินีคุณอย่าเลยนะนะอันนี้โดนหลอกแน่เพราะอะไรเพราะว่าดาวเจ้าเรือนวินาศแปลว่าหมดตัววินาศไปอยู่ในเรือนสุภะก็แสดงว่าวินาศเกี่ยวเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่น นะดาวพระศุกร์ นะไปช่วยเหลือคนอื่นนะและเป็นแบบราชาโชคเนี่ยคือแบบเราเต็มใจให้ไงและคนเราอยู่ดีไปเต็มใจอะไรให้ก็เพราะอะไรเพราะเราหวังหน้าที่การงานตำแหน่ง เราอยากจะได้นู่นได้นี่แต่ปรากฏว่าเขาว่าหลอกเราถ้าดาวศุกร์เราเป็นกาลกินีเพราะไม่ได้มาแค่นี้มฤตยูมาด้วยนี่มฤตยูมาด้วยถ้าดาวศุกร์เป็นกาลกินีเนี่ย นะเราราศีพิจิกนี่ระวังนะครับนะมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือจากหัวหน้างาน นะอันนี้ระมัดระวังเลยถ้าบังเอิญมีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีนะแต่ถ้าดาวพระศุกร์ไม่ได้เป็นกาลกินีไม่เป็นไรนะเฮงนะอันนี้ถือว่าปังปุริเยนะครับอันนี้ก็มานะครับติงเฉพาะคนที่มีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีไหมก็สามารถเข้าไปในใน Google เนอะแล้วพิมพ์คำว่าผูกดวง นะครับเดี๋ยวก็จะมีขึ้นมาให้แล้วเราก็นะครับดูเอาเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เองก็สามารถลงเรียนกับผมได้วันที่สองกันยานะครับเดือนละ หนึ่งพัน นะไม่มีเวลาเรียนก็มีบันทึกย้อนหลังให้ทบทวนได้ตลอดนะครับนะก็ลองดูนะครับนะอ่ะ นะครับก็ถ้าไม่ได้เป็นการกินีดีปังนะครับนะดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีกรกฎนะวันที่หกจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ยเข้านวางพิษช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังนะครับนะทุกเรื่องนะครับนะเพราะมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกหรือมีปัญหาได้เช่นกันนะครับนะนะครับต่อไปท่านก็จะยกย้ายราศีนะเข้ามาในราศีสิงห์ นะครับนะในช่วงของวันที่ยี่สิบแปดนะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเสวยทลิตโทเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีก็ปลายปลายเดือนละนะเข้ามาก็มีอยู่ในเรือนการงานก็ถือว่าโอเคนะครับนะถือว่าโอเคเกี่ยวเรื่องของการงานให้คุณอยู่ นะครับเอาละต่อไปนะครับดาวพระเสาร์นะดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิด นะครับก็ไปสถิตอยู่ในราศีกุม นะเราจะเรียกว่าสหชะนะครับไปอยู่ในเรือนของพันธุ นะช่วงนี้เราคบใครเราก็จะมีความจริงใจนะหรือเขาคบเราก็มีความจริงใจเหมือนกันนะมีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยผลักดันสนับสนุนหัวหน้างานนะเพราะสหชะแปลว่าสนิทสนมพันธุก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นหัวหน้างานหรือคนที่มีโอกาสที่จะผลักดันสนับสนุนให้เราเจริญ นะครับก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ได้นะครับนะสำหรับชาวราศีพิจิกบางท่านเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามีดาวพระเสาร์หรือดาวพระราหูปีนี้เป็น สีจรเนี่ยนะมีเกณฑ์ที่จะขายที่ขายทางได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นตัวแทนของทรัพย์สินหลักทรัพย์ด้วยเฉพาะดาวนะไม่ใช่ภพเรือนนะภพเรือนเนี่ยเขาเรียกว่าภพพันธุ นะเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยมาอยู่ในเรือนของพันธุด้วยดาวเสาร์ก็เป็นตัวแทนของหลักทรัพย์ นะภพเรือนก็เป็นเรือนของหลักทรัพย์เนี่ยทีเนี้ยชาวราศีพิจิกเนี่ยท่านใดที่แบบว่ามีทักษะที่ดีเนี่ยแล้วมีดาวตั้งรับเนี่ยโอ้ขายที่ขายทางเป็นในนงในหน้านี่ขายดีนักแลนะครับบางคนก็ซื้อบ้านบางคนก็นะซื้อเก็งกำไรโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับนะถือว่าโอเคนะครับนะแต่อาจจะยุ่งเมื่อเดือนที่แล้วหน่อยเพราะดาวเล็งกันเยอะนะถ้าถ้าไม่สัมพันธ์การกินีไม่เป็นไรนะก็ต้องบอกว่านะครับเป็นช่วงที่นะครับชาวราศีพิจิกก็สามารถก่อร่างสร้างตัวนะครับตัวเองได้อะไรยังไงก็ว่ากันไปถือว่าดีถือว่าดีนะครับนะดาวพระเสาร์นะครับที่สถิตอยู่ในราศีกุมก็หนึ่งถึงสามสิบเข้าเทสาตีนะก็ไปเลิกท่องเที่ยวนะครับเลิกอยู่ไม่ติดที่นะครับเลิกการติดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะพบปะผู้คนนะแต่ดาวก็ยังเดินถอยหลังอยู่ดาวเสาร์เดินถอยหลังเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวสุดเลย นะครับนะตามตำราเขาก็จะมีกรบอกไว้เลยเนี่ยนะครับพระเสาร์พักอย่างนี้โอ้โหทับดาวนู้นดาวนี้เนี่ยโอ้โหอ่วมอรไทยกันเลยทีเดียวนะก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะอ่ะ นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะ เรามาดูดาวพระราหูกันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยนะครับเขาเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์ นะครับแล้วก็เป็นดาวครอบครัวเนี่ยแล้วก็วงศาคณาญาติมีหลายๆคนนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับที่มีปัญหาเรื่องงานเรื่องครอบครัวนะเพราะอะไรเพราะพันธุเนี่ยไปตกอริบางคนเนี่ยทำงานอยู่ที่หนึ่งโหกำลังปรับตัวได้อย่างดีเลยนะกำลังอิ่มเอมเปรมสุขเลยนะ โดนย้ายซะงั้น พันธุอริเนี่ย นะโดนย้ายซะอย่างนั้น นะไปอยู่ในที่ที่เราไม่ค่อยจะโอเคนะเราอยู่ที่ของเราดีๆอยู่แล้วนะเอาย้ายเราไปไหนก็ไม่รู้ นะครับแต่ไม่ได้ออกจากงานนะแค่ย้ายที่เนี่ยนะครับเขาเรียกมีปัญหาในที่ทำงานนะครับมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปหลายคนแล้วผมเห็นหลายคนแล้วชาวราศีพิจิกที่มาตรวจดวงชะตาส่วนบุคคลเนี่ย นะครับหลายๆท่านก็มีปัญหาครอบครัวหลายๆท่านก็มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานมีการโยกย้ายตำแหน่งตำแหน่ง นะครับนะอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วก็บางทีก็เจอแบบงงๆเจอแบบไม่มีเหตุผลเจอแบบว่าเด็กเส้นเจอแบบตะกะอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าไปเจอดาวพฤหัสด้วยไง ดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรมเป็นดาวดีเป็นดาว นักบวชนะครับพอไปตกอยู่อริก็เลยทำให้มีปัญหาช่วยเหลืออะไรมากไม่ค่อยได้นะมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะนะครับชาวราศีพิจิกนะครับพันธุตกอริเนี่ยถูกเบียดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินนะถ้ามีที่ที่ห่างไกลแล้วไม่ได้ดูแลเนี่ยหาโอกาสหน่อย นะไปดูแลไปอะไรนิดนึงนะเดี๋ยวอาจจะเจอพวกเล่นแร่แปรธาตุเจอที่ปรปักเข้าไปนะ ที่ดินที่แบบว่าคนอื่นเขา นะมาครอบครองอย่างเงี้ยบางทีไปปลูก ต้นไม้ไว้สองสามต้นนะแล้วผลออกมาเงี้ยอ้าว นะแล้วก็ นะมีปัญหากันอีกอ่ะนะครับนะก็เนี่ยพันธุอริก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยแล้วยิ่งดาวพฤหัสเข้าไปอย่างนี้ด้วยนะมันก็จะมีปัญหานะครับเกี่ยวเรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวอะไรก็ว่ากันไป นะครับนะอ่ะนะครับดาวพระราหูนะครับนะก็นะครับตอนนี้ท่านก็ใกล้จะย้ายแล้วนะครับท่านอยู่ณวังลูกแรกแล้ว นะครับนะ ก็เสวยทลิโทแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ลำบากตอนต้นสบายตอนปลายนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับดาวพระเกตเนาะ ดาวพระเกตเนี่ยตอนที่อยู่ในราศีกรกฎนะครับถือว่าดีนะครับในช่วงที่ดาวพระเกตอยู่เนี่ยในราศีกรกฎเนี่ย นะครับอยู่ทั้งหมดหกสิบวันเนาะนะครับก็มูเมออะไรยังไงได้หมดนะครับนะสวดมนต์ไหว้พระดีงามทุกสิ่งทุกอย่าง perfect ไม่มีปัญหาอะไรนะพระเกตให้คุณนะครับแต่ว่าท่านจะย้ายไปเมถุนอันนี้มีปัญหาแล้ว นะย้ายไปในวันที่เก้า ถึงสิ้นเดือนเลยเวลา หกโมงสี่สิบหกนาทีนะเข้าไปก็ยังคงเสวยฤกษ์ไม่ดีนะนะครับเก้าถึงยี่สิบเจ็ดนี่เพชฌฆาตฤกษ์เลยนะครับฤกษ์จะเข้าฤกษ์ดีก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะเป็นต้นไปถึงจะเข้าเทวีฤกษ์ นะครับก็ต้องบอกว่านะครับเวลาดาวพระเกตเนี่ยนะครับอยู่ในทุกสถานภพนะไม่ว่าจะอริมรณะวินาศเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร นะครับก็หาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมแผ่เมตตานะอะไรที่ว่าดีเกี่ยวเรื่องของมนต์คาถาอะไรเงี้ยก็สวดเข้าไปเลยนะอันนี้จะช่วยได้นะครับนะทีนี้เนี่ยดาวพระเกตเนี่ยนะท่านเป็นดาวนกสองหัวนะถ้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีไม่สัมพันธ์การกินีอ่ะท่านก็ให้คุณได้นะตามดาวเจ้าเรือนไปก็ให้คุณได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหไปอยู่ในเรือนการกินีแล้วตามเจ้าเรือนไปตกภพเสียเนี่ยโอ้โหนี่เขาเรียกว่าขย่ำเลยเนี่ย นะผีซ้ำด้ำพลอยเลยเนี่ยนะครับมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูที่ดวงของแต่ละบุคคลด้วยว่าดาวพระเกตให้คุณมากน้อยขนาดไหนแต่ที่แน่ๆดาวพระเกตจะตามดาวพระพุธไปตอนนี้ก็คือมันจะเป็นในเรื่องของ ดาวพระพุธเป็นเรื่องของลาภผล นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของภพมรณะด้วยนะก็ลุ้นว่าดาวพุธจะเป็นกาลกินีไหมนะถ้าดาวพุธเป็นกาลกินีก็นะครับเวลาเก่งเกี่ยวเรื่องของลาภผลเรื่องอะไรมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นมันอาจจะไม่ตรงนะแต่ถ้าเกิดเป็นทักษะที่ดีเนี่ยฝันแม่นอ่ามีโชค <laughs> นะนะก็เป็นประมาณนี้นะอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดนะครับยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดสนใจที่จะเรียนวิชาโหราศาสตร์นะครับจะเริ่มเปิดสอนในวันที่สองกันยาวันเสาร์เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะไม่มีเวลาเรียนไม่เป็นไรนะครับเรามีเทปบันทึกย้อนหลังให้นะครับนะก็ภายในเจ็ดวันก็อาจจะทบทวนหน่อยจะได้ตามเพื่อนทันนะครับนะนะท่านใดสนใจก็นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุเก้าฮินดูทรอตสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ